เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนรักทรยศหนีไปพร้อมเงินรางวัลกว่าล้านบาท แต่ใครจะรู้ว่าวันที่เขากลับมาเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เธอทำหลังจากนั้นจะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว เสียงฝนตกกระทบหลังคาบ้านไม้ดังเปาะแปะ หญิงสาวชื่อมินยืนอยู่หน้าต่างมือกำสลากกินแบ่งรัฐบาลแน่น เธอไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองตัวเลขบนกระดาษนั้นตรงกับรางวัลที่หนึ่ง หัวใจเธอเต้นแรงมือสั่นเทาเหมือนจะหลุดจากแรงดีใจ มินหันไปมองชายคนรักที่ชื่อก้อง ซึ่งยืนอยู่ข้างๆด้วยรอยยิ้มบางๆ ก้องเดินเข้ามาโอบไหล่เธอเบาๆเสียงเขาอ่อนโยนแต่เย็นชาในเวลาเดียวกัน เรารวยแล้วมินชีวิตเราจะไม่ลำบากอีกต่อไป มินหัวเราะทั้งน้ำตาเธอเชื่อว่าโชคชะตาเริ่มเมตตาเสียที แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้นทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้าย ตื่นเช้ามาเธอพบว่าก้องหายไปจากบ้าน โต๊ะในห้องนอนว่างเปล่าเอกสารบัญชีและสลากที่ถูกรางวัลหายไปหมด มินยืนตัวแข็งมองกระเป๋าเดินทางของเขาที่ไม่อยู่แล้ว เสียงนกร้องนอกหน้าต่างดังขึ้นเบาๆท่ามกลางความเงียบว่างเปล่าในใจ โทรศัพท์มือถือของก้องปิดเครื่องไม่มีข้อความไม่มีคำลา มินเริ่มออกตามหาในทุกที่ที่เคยไปด้วยกัน ร้านกาแฟริมถนนห้องเช่าราคาถูกและแม้แต่ท่าเรือเก่าที่พวกเขาเคยนั่งดูพระอาทิตย์ตก ไม่มีร่องรอยของเขาเลย หัวใจของเธอค่อยๆถูกบีบแน่นความเจ็บปวดเริ่มแทนที่ความหวัง ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง มินยืนกลางสายฝนตัวสั่นด้วยทั้งความหนาวและความสับสน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้มน้ำฝนไหลผ่านแก้มเหมือนน้ำตา ทันใดนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล่นผ่านไปข้างหน้า มินมองเห็นชายคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกสีดำ กระเป๋าที่เขาสะพายหลังเป็นกระเป๋าแบบเดียวกับของก้องทุกประการ หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้งมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เธอเริ่มวิ่งตามเสียงเครื่องยนต์ที่ห่างออกไปเรื่อยๆ แต่เมื่อถึงทางแยกกลับเห็นเพียงถนนว่างเปล่าและแสงไฟสลัว ลมหายใจของเธอหนักขึ้น ความจริงบางอย่างเริ่มก่อตัวในใจอย่างช้าๆ ใบหน้าของก้องผุดขึ้นมาในความทรงจำทั้งรอยยิ้มและคำสัญญาที่เขาเคยพูด ทุกถ้อยคำที่เคยฟังกลับกลายเป็นมีดแหลมคมแทงลึกในอก มือของเธอสั่นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความโกรธที่กำลังลุกไหม้ในใจมินยืนอยู่ตรงนั้นนานหลายนาที เสียงฝนที่ตกกระหน่ำกลบทุกสิ่งรอบตัวเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่สั่นสะท้าน เสื้อผ้าที่เปียกชุ่มแนบไปกับร่างกายแต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็นเลยแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่เธอรู้คือความแค้นที่เริ่มคุกรุ่นอยู่ในอก หญิงสาวค่อยๆเดินกลับบ้านทีละก้าวบนทางดินที่เต็มไปด้วยน้ำขัง รองเท้าแตะของเธอเลอะโคลนแต่สายตากลับแน่วแน่ขึ้นกว่าเดิม เมื่อกลับถึงบ้านความว่างเปล่าก็ยิ่งตอกย้ำความทรงจำทุกอย่าง เสื้อของก้องยังแขวนอยู่บนผนังรูปถ่ายคู่ยังตั้งอยู่บนโต๊ะ เธอหยิบกรอบรูปนั้นขึ้นมาดูภาพทั้งสองคนยิ้มให้กล้องอย่างมีความสุข แต่ตอนนี้รอยยิ้มนั้นกลับกลายเป็นมีดที่บาดลึกเข้าไปในหัวใจ มือของเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะขว้างกรอบรูปนั้นลงพื้นจนแตกเป็นเสียงเสียงกระจกแตกดังขึ้นในบ้านเงียบสงัดเหมือนเสียงบางอย่างแตกในใจของเธอ เธอนั่งลงกับพื้นเอามือกุมหัวร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ทำไมทำไมต้องเป็นฉัน เสียงของเธอสั่นสะท้านไปทั่วห้อง แต่ในน้ำตานั้นเริ่มมีประกายของบางสิ่งที่ต่างออกไป ประกายของความเข้มแข็งที่ค่อยๆก่อตัว มินลุกขึ้นยืนเธอหายใจเข้าลึกๆแล้วมองไปที่ประตูบ้าน เธอรู้ว่าเธอต้องทำบางอย่างต้องหาคำตอบให้ได้ว่าก้องอยู่ที่ไหน หลายวันต่อมาเธอเริ่มออกเดินทางไปยังที่ที่ก้องอาจไป เริ่มจากธนาคารที่เขาเคยฝากเงินไว้พนักงานจำได้ว่ามีชายคนหนึ่งมาถอนเงินก้อนใหญ่เมื่อ3 วันก่อน มินใจเต้นแรงแต่เธอพยายามเก็บสีหน้าไว้เธอถามต่อว่าชายคนนั้นไปที่ไหน พนักงานตอบว่าเขาบอกว่าจะขึ้นรถไปทางภาคใต้ เธอจดจำข้อมูลนั้นไว้ในใจทันที วันต่อมามินขึ้นรถโดยสารไปยังเมืองชายทะเลที่ชื่อสงขลา ระหว่างทางฝนตกไม่หยุดฟ้าครึ้มเสียงลมกระทบกระจกดังวูบวาบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นภาพเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ ผู้หญิงที่เคยอ่อนแอคนนั้นหายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือหญิงสาวที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง เมื่อถึงตัวเมืองเธอลงจากรถและเริ่มถามหาข่าวจากผู้คนในละแวกนั้น เธอแสดงรูปถ่ายของก้องให้พนักงานร้านสะดวกซื้อดู ชายวัยกลางคนหลังเคาน์เตอร์ทำหน้าครุ่นคิดก่อนตอบว่าเขาอาจเคยเห็นคนในรูป เขามากับผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงถือกระเป๋าเงินใบใหญ่ดูเหมือนรีบมาก หัวใจของมินแทบหยุดเต้น เธอพยายามไม่ร้องไห้เธอเพียงแค่พยักหน้าขอบคุณแล้วเดินออกมาช้าๆ ข้างนอกฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง น้ำฝนซัดหน้าเธอแรงจนแสบผิวแต่เธอกลับไม่หลบ เธอยืนอยู่กลางถนนมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่มีแสงไฟสลัวของทะเล ความรู้สึกในอกตอนนี้ไม่ใช่แค่ความเสียใจอีกต่อไป มันคือความตั้งใจที่จะทวงคืนทุกอย่างที่เขาพรากไป เธอจะไม่หนีไม่ร้องไห้อีก เธอจะหาก้องให้เจอไม่ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เสียงฟ้าร้องคำรามก้องไปทั่วฟ้า ราวกับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเธออีกครั้ง มินเดินลุยฝนไปตามถนนสายเล็กๆที่ทอดยาวสู่ท่าเรือเก่า เสียงรองเท้าแตะกระทบน้ำดังแฉะๆทุกย่างก้าวชุ่มไปด้วยโคลนและน้ำฝน แสงไฟจากร้านค้าเล็กๆข้างทางส่องลอดม่านฝนเป็นลำสว่างบางเบา เธอมองเห็นเงาคนเดินสวนมาบ้างแต่ไม่มีใครสังเกตเธอเลย หญิงสาวหยุดยืนตรงป้ายท่าเรือเก่ากลิ่นน้ำเค็มและกลิ่นสนิมจากเรือที่จอดนิ่งอยู่ลอยมาแตะจมูก คลื่นกระทบฝั่งเป็นจังหวะสม่ำเสมอแต่ในใจของเธอกลับปั่นป่วนราวกับพายุ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้งหมายเลขของก้องยังคงปิดเครื่อง หน้าจอเปียกด้วยละอองฝนเธอลูบออกเบาๆแล้วหันมองไปยังท่าเรือที่มืดสนิท จู่ๆเสียงหัวเราะของผู้ชายกลุ่มหนึ่งดังขึ้นจากท้ายท่า เธอหันไปเห็นเงาผู้ชาย 4-5 คนกำลังนั่งดื่มอยู่ใต้เพิงไม้ หนึ่งในนั้นมีท่าทางคุ้นตาเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนที่เขาใส่เหมือนกับของก้อง หัวใจของมินเต้นแรงเธอก้าวเดินเข้าไปช้าๆจ้องมองทุกการเคลื่อนไหว แต่เมื่อเข้าไปใกล้เธอก็เห็นว่าไม่ใช่เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกันเท่านั้น เธอยืนนิ่งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ความหวังที่ลุกวาบขึ้นในใจดับลงอีกครั้ง เธอนั่งลงตรงม้านั่งไม้เก่าๆมองทะเลสีดำตรงหน้า สายลมพัดแรงจนเส้นผมปลิวว่อนใบหน้าเธอเปียกชุ่มแต่ในแววตายังคงมีประกายดื้อรั้น เสียงโทรศัพท์จากในกระเป๋าดังขึ้นทันที เบอร์ที่โทรมาเป็นเบอร์แปลกจากต่างจังหวัด เธอลังเลอยู่ชั่วขณะก่อนกดรับ เสียงปลายสายเป็นผู้หญิงเสียงสั่นเครือเหมือนกำลังกลัวบางอย่าง คุณคือมินใช่ไหมคะฉันมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายชื่อก้อง มินรีบลุกขึ้นยืนทันทีหัวใจเต้นรัว เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่กับคุณหรือเปล่า ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆคุณอาจไม่อยากรู้ แต่เสียงของมินแข็งขึ้นฉันต้องรู้ เสียงลมหายใจจากปลายสายดังสั้นๆก่อนพูดต่อเขาอยู่ที่พังงามากับผู้หญิงอีกคนพวกเขาเพิ่งขึ้นเรือไปที่เกาะ มินยืนนิ่งสายตาจ้องไปไกลสุดขอบฟ้า เธอรู้ทันทีว่าต้องไปที่นั่น รุ่งเช้ามินนั่งเรือโดยสารเล็กๆมุ่งหน้าไปยังเกาะที่ว่ามา ท้องฟ้าสีเทาเข้มลมแรงคลื่นซัดแรงจนเรือโคลงเคลง คนขับเรือเตือนให้เธอจับขอบเรือแน่นๆแต่เธอกลับมองตรงไปข้างหน้าโดยไม่สะทกสะท้าน ในใจมีเพียงภาพของก้องและคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ เรือเทียบท่าชายหาดเล็กๆที่เงียบสงบ มีรีสอร์ทเพียงไม่กี่หลังซ่อนตัวอยู่ในป่ามะพร้าว มินเดินขึ้นฝั่งเท้าเปล่าเสียงทรายกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า เธอเดินไปยังร้านอาหารเล็กๆริมหาดถามหาชื่อของก้องกับหญิงเจ้าของร้าน หญิงเจ้าของร้านพยักหน้ามีคู่รักคู่หนึ่งมาพักเมื่อวานดูมีเงินมากเลยค่ะผู้ชายใจดีแต่ผู้หญิงที่มาด้วยดูไม่ค่อยไว้ใจ มินใจเต้นรัวอีกครั้งเธอขอเบอร์โทรของรีสอร์ทนั้นทันที เมื่อโทรไปเสียงพนักงานตอบกลับมาชัดเจนแขกคู่นั้นพักอยู่ห้องริมทะเลค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกจากห้อง มินวางสายช้าๆเธอสูดลมหายใจเข้าลึกหัวใจสั่นระรัว มือกำแน่นจนข้อนิ้วขาว ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวเธอก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งแรงขึ้นเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอเดินไปจนถึงหน้าห้องพักริมทะเล เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากข้างใน มินยืนอยู่หน้าประตูหายใจแรงด้วยความโกรธและความเจ็บปวดที่ประดังเข้ามา มือของเธอสั่น เธอยกขึ้นแตะลูกบิดประตู เสียงคลื่นกระแทกฝั่งครั้งสุดท้ายดังขึ้นเหมือนคำเตือนจากฟ้า แต่เธอไม่ลังเลอีกต่อไปเธอบิดลูกบิดประตูอย่างช้าๆแล้วผลักเข้าไปในห้องที่แสงแดดลอดเข้ามาจากหน้าต่างริมทะเล ภายในห้องพักริมทะเลนั้นมีกลิ่นหอมของน้ำหอมราคาแพงลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ ผ้าม่านปลิวเบาๆตามแรงลมทะเลเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังชัดเจนจนได้ยินทุกจังหวะ มินยืนอยู่ตรงประตูสายตาของเธอกวาดมองไปทั่วห้อง บนเตียงขนาดใหญ่มีร่องรอยของการใช้ชีวิตที่อบอุ่นแต่แปลกปลอมเสื้อผ้าของผู้หญิงวางกองอยู่บนเก้าอี้เครื่องสำอางบนโต๊ะเครื่องแป้งและขวดไวน์ที่เปิดไว้ครึ่งหนึ่ง ทุกสิ่งเหมือนกำลังเย้ยหยันหัวใจของเธอ มินก้าวเข้ามาช้าๆเท้าเปล่าเหยียบพื้นเย็นเฉียบจนรู้สึกชัดถึงความสั่นของตัวเอง เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังแว่วออกมาจากห้องน้ำ หัวใจของมินเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าวมือกำแน่นจนเลือดแทบหยด เธอได้ยินเสียงของก้องพูดแผ่วเบาอย่ากังวลเลยที่รักเงินพวกนั้นไม่มีใครตามเจอหรอกเราจะเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจของมินเหมือนคมมีด เธอยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ภาพความทรงจำดีๆทั้งหมดแหลกสลายกลายเป็นฝุ่น มือของเธอสั่นหนักจนควบคุมไม่ได้เธอสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามกลืนความเจ็บปวดลงคอ จากนั้นเธอผลักประตูห้องน้ำเปิดออกแรงจนกระแทกผนังดังปัง เสียงร้องตกใจดังขึ้นทันทีก้องหันมาใบหน้าเขาซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นผี ผู้หญิงอีกคนที่อยู่ข้างในรีบหาผ้าเช็ดตัวคลุมตัวเอง มินเธอก้องพูดไม่ออกเสียงขาดห้วงเต็มไปด้วยความตกใจ มินยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำแต่ว่างเปล่า น้ำตาไหลอาบแก้มแต่สีหน้าเธอเย็นชาจนน่ากลัว นี่สินะชีวิตใหม่ของคุณเสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ก้องพยายามเข้ามาใกล้ฟังผมก่อนมันไม่ใช่อย่างที่คิด มินหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นไม่ใช่อย่างที่คิดงั้นที่คุณเอาเงินทั้งหมดไปละมันคืออะไร เธอเดินไปที่โต๊ะหยิบขวดไวน์ขึ้นมาดูแล้ววางลงอย่างแรงจนเสียงแก้วกระทบไม้ดังสะท้อน ฉันเคยคิดว่าคุณคือคนที่เข้าใจฉันที่สุดแต่จริงๆแล้วคุณแค่รอเวลาที่จะหักหลัง ก้องพยายามจะพูดแต่เสียงของเธอตัดเขาอีกเงินนั่นไม่ใช่ของคุณมันคือความหวังของฉันของเรา น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มอย่างต่อเนื่องแต่แววตายังคงแข็งกร้าว เธอก้าวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมบนตัวเขากลิ่นที่เคยคุ้นแต่ตอนนี้กลับทำให้คลื่นไส้ คุณเคยบอกว่ารักฉันแต่สุดท้ายคุณก็หนีไปพร้อมกับทุกอย่าง ก้องยืนนิ่งมองหน้าเธอด้วยความรู้สึกผิดและกลัวในเวลาเดียวกัน เสียงคลื่นนอกหน้าต่างดังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนเสียงหัวใจของทั้งคู่ที่เต้นถี่กระชั้น ผู้หญิงอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังพูดเสียงสั่นเราไม่รู้ว่าเขามีคนอยู่แล้ว มินหันมามองช้าๆเธอไม่ผิดหรอกคนผิดคือคนที่เลือกจะโกหก สายตาของเธอกลับไปที่ก้องอีกครั้งคุณเคยหัวเราะกับฉันตอนที่เราจนคุณบอกว่าแค่เรามีกันก็พอ เสียงของเธอเบาลงแต่เจ็บแสบแต่ตอนนี้คุณมีเงินแล้วคุณก็เลือกทิ้งฉันไว้กับความว่างเปล่า ก้องเอื้อมมือจะจับไหล่เธอแต่เธอถอยหลังหนึ่งก้าว อย่าแตะต้องฉันเสียงของเธอเย็นจนทำให้บรรยากาศในห้องแข็งค้าง เธอหันหลังเดินไปที่ประตูหยุดอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดโดยไม่หันกลับมา ฉันไม่ต้องการเงินพวกนั้นอีกแล้วแต่ฉันอยากให้คุณจำไว้ไม่มีใครหนีผลของสิ่งที่ตัวเองทำได้ตลอดไป จากนั้นเธอเปิดประตูออกลมทะเลพัดเข้ามาแรงจนผ้าม่านปลิวว่อน ก้องยืนอยู่ตรงนั้นมองแผ่นหลังของผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยรักที่สุดเดินจากไปอย่างมั่นคง เสียงประตูปิดดังสนั่นเหมือนเครื่องหมายจบของความรักทั้งหมดที่เขาเคยมี มินเดินออกมาที่ชายหาดท้องฟ้าสีเทาหม่นกำลังเปลี่ยนเป็นสีส้มของอาทิตย์ยามเย็น เธอมองคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างต่อเนื่อง น้ำตายังคงไหลแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ร้องเพราะความเสียใจ เธอร้องเพราะรู้แล้วว่าความเจ็บปวดนั้นคือจุดเริ่มต้นของเสรีภาพที่แท้จริงในชีวิตเธอเอง มินยืนมองเส้นขอบฟ้าที่ถูกย้อมด้วยแสงสีส้มของอาทิตย์อัสดง เธอรู้สึกได้ถึงสายลมทะเลที่พัดผ่านผิวหน้ากลิ่นเกลือจากทะเลผสมกับกลิ่นฝนที่เพิ่งตกเมื่อบ่ายยังคงอ้อยอิงอยู่ในอากาศ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังซ้ำๆเหมือนหัวใจที่ยังเต้นอยู่แต่จังหวะกลับช้าลงเย็นลงและมั่นคงขึ้น เธอค่อยๆถอดรองเท้าแตะออกแล้วเดินเท้าเปล่าลงบนทรายที่ยังเปียก ทุกย่างก้าวฝังรอยเท้าไว้เป็นทางยาวเหมือนเครื่องหมายของการเริ่มต้นใหม่ ทรายเย็นชื้นแต่สัมผัสนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกถึงชีวิตจริงๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอมองย้อนกลับไปยังรีสอร์ทที่อยู่ไกลๆแสงไฟสีเหลืองส่องลอดออกมาจากหน้าต่างห้องพัก ในนั้นคือคนที่ครั้งหนึ่งเคยสัญญาว่าจะรักเธอตลอดไป ตอนนี้เขากลายเป็นเพียงเงาในอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน มินเดินเรื่อยๆไปตามแนวชายหาดจนถึงโขดหินใหญ่ เธอนั่งลงมองดูคลื่นซัดกระแทกหินเป็นฟองขาวเสียงดังๆปังเหมือนหัวใจที่แตกสลาย แต่ยิ่งคลื่นซัดแรงเท่าไรหินก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่เคยขยับ เธอคิดกับตัวเองเบาๆว่าบางทีฉันก็ต้องแข็งแกร่งเหมือนหินก้อนนี้ เธอหยิบสร้อยเส้นเล็กที่ห้อยจี้รูปหัวใจออกมาจากกระเป๋า จี้นี้เป็นของขวัญจากก้องเมื่อครั้งที่ยังรักกัน มินมองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนกำไว้แน่นในมือ ความทรงจำทั้งดีและร้ายไหลผ่านหัวเหมือนน้ำทะเลที่ซัดไม่หยุด จากนั้นเธอลุกขึ้นเดินลงไปใกล้น้ำแล้วโยนสร้อยนั้นออกไปสุดแรง มันพุ่งเป็นเส้นแสงเล็กๆก่อนตกลงในทะเลและจมหายไปในคลื่น เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองดูวงคลื่นเล็กๆที่กระจายออกจากจุดที่สร้อยจมหาย หัวใจของเธอเหมือนถูกยกภาระหนักออกไปทีละน้อย เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงอากาศเค็มๆที่แผ่ซ่านไปทั่วอก ในความเงียบของยามเย็นเธอได้ยินเสียงของตัวเองดังขึ้นในใจ ต่อจากนี้ชีวิตของฉันจะไม่ขึ้นอยู่กับใครอีกต่อไป คืนนั้นมินเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านเล็กๆริมทะเล เธอหาที่พักเล็กๆห้องเรียบง่ายมีเพียงเตียงไม้และหน้าต่างที่เปิดรับลมทะเล แสงจันทร์ลอดผ่านเข้ามาอาบร่างเธอไว้บางเบา เธอนอนนิ่งมองแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผนังห้องน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ รุ่งเช้าเสียงไก่ขันปลุกเธอให้ตื่น เธอลุกขึ้นเดินออกไปยืนที่ระเบียงห้องสูดกลิ่นอากาศยามเช้าที่สดชื่น เด็กๆวิ่งเล่นอยู่ไกลๆเสียงหัวเราะของพวกเขาดังแทรกเข้ามาในใจที่เคยว่างเปล่า มินเดินไปยังตลาดเล็กๆของหมู่บ้าน เธอช่วยหญิงชราเจ้าของร้านขายดอกไม้จัดดอกมะลิและกุหลาบลงในตะกร้า หญิงชรายิ้มให้ ลูกสาวมาจากในเมืองหรือจะหน้าตาดูเหนื่อยๆนะ มินยิ้มตอบข้าฉันแค่มาหาที่สงบสงบอยู่สักพัก วันเวลาผ่านไปเธอเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เธอช่วยชาวบ้านขายของช่วยเด็กๆทำการบ้านและเรียนรู้ที่จะยิ้มอีกครั้ง ทุกเย็นเธอจะเดินไปนั่งที่หาดเดิมมองดูอาทิตย์ตกในที่เดิม แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มองด้วยความเศร้าอีกต่อไป ในหัวของเธอเริ่มมีความคิดใหม่ บางทีเธออาจเปิดร้านเล็กๆของตัวเองที่นี่ ร้านกาแฟริมทะเลที่มีกลิ่นขนมปังอบและเสียงคลื่นเป็นเพลงประกอบ สถานที่ที่ไม่ต้องมีใครมาสัญญา มีแค่เธอกับอิสระของหัวใจ แต่ในขณะที่เธอกำลังจดบันทึกความฝันลงในสมุดเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เธอเก็บไว้ก็ดังขึ้น เบอร์ที่แสดงบนหน้าจอคือชื่อของก้อง มือของเธอสั่นเล็กน้อยสายตาจ้องไปที่ชื่อบนหน้าจออย่างลังเล หัวใจเต้นช้าลงแต่แรงขึ้นในทุกจังหวะ เธอไม่รู้ว่าเขาต้องการพูดอะไร ขอโทษขอคืนดีหรืออาจเพียงอยากแก้ตัวอีกครั้ง เธอยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู แต่ก่อนที่จะพูดอะไรเสียงของเขาดังขึ้นก่อน แผ่วเบาและสั่นเครือ มิน ฉันขอโทษฉันทำผิดไปหมดแล้ว ฉันอยากเจอเธอขอให้ฉันได้อธิบาย เสียงคลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่อง มินหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลมทะเลพัดผ่านแก้มเธออีกครั้ง พร้อมกับความคิดที่วงเวียนอยู่ในใจ เธอเปิดตาช้าๆมองไปยังขอบฟ้าที่เริ่มสว่าง ใบหน้าของเธอสงบไม่มีน้ำตาไม่มีความโกรธ มีเพียงคำตอบที่ชัดเจนในใจ คำตอบที่เธอจะต้องพูดออกไปด้วยเสียงที่มั่นคงที่สุดในชีวิตของเธอ มินเงียบไปครู่หนึ่งฟังเสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งราวกับเตือนให้เธอฟังหัวใจของตัวเอง เธอยิ้มเบาๆก่อนเอ่ยเสียงเรียบแต่หนักแน่น ก้องตอนนั้นฉันรอเธออยู่นานมากอยากให้เธอกลับมาอยากฟังคำขอโทษจากเธอ เสียงปลายสายเงียบไปเหมือนลมหายใจของอีกฝ่ายหยุดลง มินพูดต่อ แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว ฉันให้อภัยเธอมานานแล้ว แค่ไม่จำเป็นต้องเริ่มใหม่อีก เธอมองออกไปยังท้องทะเลกว้างน้ำทะเลสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเช้า เป็นประกายระยิบระยับ คลื่นลูกใหม่ซัดเข้ามาลบล้างรอยเท้าที่เธอเคยทิ้งไว้เมื่อคืน ฉันขอให้เธอโชคดีนะ มินพูดจบแล้วกดวางสาย เสียงคลื่นกลืนทุกอย่างหายไปเหลือเพียงความเงียบสงบที่แผ่วเบา เธอยืนอยู่ตรงนั้นสักพักสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอากาศเค็มๆของทะเลที่แทรกเข้าไปถึงหัวใจ ครั้งนี้มันไม่ได้เจ็บอีกต่อไปแต่มันคืออิสรภาพ จากนั้นมินเดินกลับไปที่กระท่อมเล็กของเธอ เธอเปิดประตูรับแสงอาทิตย์ที่สาดเข้ามาเต็มห้อง บนโต๊ะมีดอกมะลิที่เธอจัดไว้เมื่อวานกลิ่นหอมจางๆลอยอบอวล เธอเปิดหน้าสมุดบันทึกเขียนบรรทัดใหม่ด้วยรอยยิ้ม วันนี้ฉันเลือกที่จะรักตัวเองก่อนเสมอ และในขณะที่เธอเงยหน้าขึ้นแสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาแตะบนใบหน้า เสียงหัวเราะของเด็กๆดังอยู่ไกลๆเสียงคลื่นยังคงกระซิบไม่หยุด มินยิ้มยิ้มอย่างที่เธอไม่เคยยิ้มมานาน เพราะวันนี้เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองแล้วอย่างแท้จริง